ของลูกเสือ เคารพประธานของ รบ ยาครับ
การจัดพิธีถวายราชสดุดีในวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี ข้าพเจ้า ในนามตัวแทนของลูกเสือ เนตรนารี และผู้กำกับลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี1อุดรธานี ขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้วางพวงมาลา ถวายมาลัยกร ถวายบังคมพิธี ถวายราชสดุดี และอ่านคำประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ของลูกเสือเตรียมถวายราชสดุดี ลูกเสือตรงถอดหมวก นั่ง
ลูกเสือ เชื่อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทพระองค์ พระทรงศรี พระ บาทมงกุฎเกล้า จอมลี ทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือ ทรงอุตสาห์ อบรม บ่มนิสัย ให้มีใจ รักชาติ ศาสนา ทรงสั่งสอน สัมภกิจ วิทยาเป็นอาภาของพุทธ วุฒิไกร ดังดวงจันทราทิต กระสิบแสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ สดใส พระรัศมี สถิต สถิตใน ดวงหทัยด้วยลา ไม่คลา
เตรียมทัพ
ผู้บังคับลูกเสือ และลูกเสือทั้งหลาย ด้วยในวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง และในวันนี้ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และลูกเสือ ทั้งหลายทั่วราชอาณาจักร ต่างพากันน้อมรำลึกพระองค์ท่าน ซึ่งเป็นผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และต่างก็พร้อมใจกันกระทำการถวายบทบังคม พระบรมราชานุสรณ์ และถวายราชสดุดีแด่พระองค์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยขึ้น ขณะเหตุการณ์บ้านเมืองอยู่ในภาวะที่ล่อแหลมอันตราย ประเทศตะวันตก หลายประเทศครอบครองประเทศไทย ด้วยสายตาที่ปรารถนาจะเข้าครอบครอง ขณะนั้นประเทศไทยยังไม่มีกองกำลังทหารเพียงพอ แก่การรักษาเอกราช หากไม่ได้แก้ไขสถานการณ์อาจสูญเสียสิ่งที่เราหวงแหน คือแผ่นดินไทย พระองค์ทรงมองเห็นการไกล จึงทรงเร่งปลุกใจคนไทยทั้งชาติ ให้สำนึกในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ พระองค์ทรงสถาปนาการลูกเสือไทยขึ้น เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2454 จึงเป็นที่ทราบกันดีว่า พระองค์เป็น องค์พระบิดาแห่งการลูกเสือไทย พระองค์ทรงก่อตั้งการลูกเสือไทยขึ้น ด้วยมีพระราชประสงค์เพื่อ อบรมจิตใจเยาวชน ให้กล้าหาญอดทน เข้มแข็ง สมเป็นลูกผู้ชาย และให้รู้จักบำเพ็ญประโยชน์ แก่ผู้อื่นและส่วนรวม ในยามบ้านเมืองคับขัน ลูกเสืออาจทำหน้าที่ช่วยเหลือ หรือปฏิบัติการป้องกันประเทศชาติอันเป็นที่รักของเราได้ ปัจจุบัน ได้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า การลูกเสือมีคุณประโยชน์อันใหญ่หลวงแก่ชาติบ้านเมือง ซึ่งเราพบเห็นกันอยู่เสมอว่า ลูกเสือได้ออกบำเพ็ญประโยชน์ และช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ นับว่าลูกเสือทั้งหลาย ได้เจริญ ตามเบื้องพระยุคลบาท ในการบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมและประเทศชาติ ในโอกาสที่ได้มาพร้อมกันต่อหน้าเบื้องพระพักตร์ พระบรมราชานุสรณ์ของพระองค์ในวันนี้ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระองค์ ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดลูกเสือไทย นับว่าเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมอันแท้จริง จึงให้ผู้บังคับบัญชาและลูกเสือทั้งหลาย จงพร้อมใจกันรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่มีต่อพวกเรา และพระสงฆ์นิกรทุกคน จงตั้งจิตปณิธานอันแน่วแน่ เพื่อตอบสนองพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ด้วยการประพฤติตนเป็นพลเมืองดี เพื่อเป็นกำลังอันสำคัญแก่ประเทศชาติ สมดังพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านต่อไป ข้าแต่พระวิญญาณอันทรงสิริสวภาค กอบด้วยเมตตา พระกรุณาและพระปัญญาคุณของพระบาทสมเด็จ พระมหาธีรราชเจ้า พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แม้จะเสด็จประทับอยู่ณสวงสวรรค์ชั้นใด ขอพระองค์ทรงพระกรุณาทราบว่า บัดนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะยึดมั่นในกตัญญูกตเวทิตาธรรม รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อยู่เสมอ และจะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อให้กิจการลูกเสือ และประเทศชาติอันเป็นที่รัก และหวงแหนของปวงชนชาวไทย ได้เจริญก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนาน
ต่อไปเราจะร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ กองตรง วัตยา ครับ มือลง ตามระเบียบพัก มือลง ตามระเบียบพัก ลำดับต่อไปจะเป็นการอ่านรายชื่อลูกเสือเนตรนารีที่เข้าใหม่นะครับ ในระดับชั้นม เด็กชายธนพล คูสุวรรณ เด็กชายธนากร สอนนพคุณ เด็กชายธันวาเมืองนาง เด็กชายนพเก้าจันดารัตน์ เด็กชายณัฐชัยศรีจันทรา เด็กชายปัณณธรเทพมวล เด็กชายปัณณวัฒน์เทพนวล เด็กชายพงศกร ข้าตกใจ เจ้าเข้าใจหรือไม่ว่าการที่เจ้าเข้ามาเป็นลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ จะต้องปฏิบัติตนให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ลูกเสือรุ่นน้องในกลุ่มลูกเสือของเรา ต้องแสดงให้เห็นความก้าวหน้าในชีวิตลูกเสือของเจ้า และต้องปฏิบัติตนตามกฎและคำปฏิญาณทุกเมื่อ ข้าทราบและปฏิบัติได้ พร้อมกัน เจ้าพร้อมที่จะยืนยันและปฏิบัติตามคำปฏิญาณแล้วหรือไม่ ดังนั้นครับ ขอให้เจ้าทบทวนคำปฏิญาณอีกครั้งหนึ่ง กองตรง แสดงรหัส ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ มือลง ระเบียบพัก ข้าเชื่อในเกียรติของเจ้า ว่าจะปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่เจ้าได้กล่าวไว้ ลำดับต่อไปจะเป็นการประดับอินทนู เตรียมกระดานบาทมาลูก ถือไว้มือซ้าย กองตรง ชุดแรก ครูผู้กำกับจารุวิทย์ครับ เชิญปล่อยชุดแรกเลยครับ ชุดแรก มาครับ ถือไว้ครับ ถือไว้ หยุดต่อหน้าผู้กำกับ ปึ๊บ ซ้าย หัน บัตยา หัด มือลง ก้าวเท้าซ้ายไปครับ พร้อมยื่น โอเค ในช่วงนี้นะครับ ก็จะผู้กำกับก็จะได้ประดับอินทนูนะครับ หรือกระดานบาทให้กับลูกเสือที่เข้าศึกษาใหม่นะครับ อย่าลืมจับมือกับผู้กำกับครับ ค้างไว้หน่อยครับ โอเคครับ ค้างไว้หน่อย ซ้ายหัน ระยะครับ เท้าซ้ายครับ โอเค มือลง ขวาหัน เข้าประจำที่ครับ นินารีชุดที่สองครับ เชิญครับ คนแรก คนที่สองครับ ระยะครับ มือลง ขาเท้าซ้ายครับ โอเค ขอให้เจ้าปฏิบัติหน้าที่ของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ และมีความสุขความเจริญตลอดกาลและนานเทอญ มือลง ตามระเบียบพัก ในลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวให้โอวาทแก่ลูกเสือเนตรนารีเรียนเชิญครับ
เนตรนารี ลูกเสือ เนตรนารี โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 1อุดรธานี วันนี้เราได้จัดกิจกรรม วันมหาธีรราชเจ้า เพื่อสำนึกถึงพระกรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ท่านเป็นพระบิดาแห่งลูกเสือไทยขึ้นในวันนี้ ขอชื่นชม ลูกเสือเนตรนารีทุกนาย ที่ได้สำนึกและปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างดี วันนี้ เราให้เรานำ ความรู้ที่ได้ ไปปฏิบัติตามกฎ และคำปฏิญาณของลูกเสือให้เคร่งครัดที่สุด เพื่อที่จะบำเพ็ญประโยชน์แก่ ตนเองและประเทศชาติ บัดนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้วขอให้ลูกเสือเนตรนารี มีความสุขความเจริญ และเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ
สู้ๆมีนาสู้ๆ งานเรียบร้อยยังหลังของพี่ชายเมื่อวาน ยังไงเป็นครูโรงเรียนนี้ ได้ทำทุกอย่างใช่ไหมคะ กวาดเยอะๆเลย พวกเราชอบมานั่งกันตรงนี้น่ะนะ กวาด เออ ใช่ มานั่งดูผู้ชายเตะบอล